โอ้เฮ็ดหลายอย่าง อันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านเด้อครับ
<laughs>
พา พี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านหนองศาลา
เอ
ตำบ้ล
ยเฮ็ดเล่นไปจั่งซั้นล่ะ
ห้วยแก้ง นะครับตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ
ทั้งปลาทั้งหอยครับตัวนี้มัน
มีเทิงปลาเทิงหอยเลี้ยงไก่ไก่พื้นเมืองก็มีนะครับ
เลี้ยงร่วมกัน
เป็นไก่ บ้านไก่ตีไก่ส้นนี่แหละแต่ว่าขายเนื้อเนาะท่านเนาะ
ครับ
โอ้นี่บักหอย
ช่วงยามมื้อแลงมันจั่งค่อยขึ้นหอย
เฮ็ดเป็นคลองจังซี่เนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดเองบ่ครับนี่
กนเอง
คนเดียว <laughs> โอ้สุดยอดเลย บักหอยหยังครับนี่
เป็นหอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่เอาจังซี่แล้วบ่นี่
แม่น เอา ไปขอเขาเจ้ามาก็มาปล่อยลงเลี้ยงครับ
เอ๊ะ โอ้ นี่นะครับบักหอย
แต่ช่วงยามมื้อแลงอากาศเย็นมันจั่งขึ้น ยามวันนี่มันแดด
เอาหยังให้มันกินแหน่ล่ะท่าน
ก็สิมีใบไม้แหน่กับหัวอาหารน่ะครับผสมกันไป
อาหารหยัง
อาหารที่เราหว่านให้ปลาให้ปูนี่ล่ะ
โอ้
มันก็กินไปนำกันอยู่นำกัน
ครับ นี่นะครับประเทศคลองพื้นที่อยู่นี่ประมาณจัก พองานบ่ครับท่านนี่
บ่ถึงหรอกครับ
บ่ถึงงานดอกเนาะ มันเฮ็ดคลองเอาจอยแจขึ้นมาคล้ายๆคลองใส่ไก่เนาะ
แม่น
นี่เป็นคล้ายๆคลองใส่ไก่เด้อครับนี่บริเวณหลังบ้านเพิ่น เพิ่นมีพืชสมุนไพรนำ อันนี้เพิ่นปลูกอ้อยบริเวณคลอง ปลูกอ้อยปลูกกล้วย ข้ามได้บ่นี่
ได้ครับย่างข้ามก็ได้
ขัวนี่ ขัว ใต้ขัว โอ้ นี่สมุนไพรนะครับก้านแดงบ่นี่
และการแดง <laughs> การเขาว่าแดงเหรอ
<laughs> สมุนไพร
สามต้นร้อย
สามต้นลอย
เอามาปลูกไว้ลองมึงจะดอกกันสิเป็นได
อันนี้มีต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยต้นอ้อย
ซุมต้นมะพร้าวหอมต้นละ60 บาท
บ่ครับ สมุนไพรเพิ่น
กล้วย
กล้วยหยังครับนี่
ได้ผลกล้วยนี่
หืม
ดีอยู่กล้วยนี่
อืม
ว่าสิลง บักพริกกับบักเขือนี่น่ะใส่เกาะกลางเราก็ตักเอาน้ำตัวนี้ครับมาหดมันสิงามนำกันนี่เดะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นน้ำหัวอาหารนะ
อืม
น้ำขี้ปูขี้ปลาหัวอาหารไปนำ
ก็เอาน้ำจากคลองเรานี่แหละติ
แม่น
รดต้นกล้วยก็ได้รดต้นไม้
กล้วยใส่นำก็เอาตัวนี้หดนำ
เป็นการ ประหยัดอีกแบบหนึ่งเนาะก็บ่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอีกเนาะ
กล้วย
เพราะว่ามัน
ครับก็ถือว่าฝุ่นไปในตัวก็มี
ครับ
ก็ใส่ขี้ไก่ขี้หนูนี่ล่ะดีนะครับเว้าพื้นว่าขี้ไก่ก็ได้
ครับ เอาขี้ไก่ขี้หนูเราเลี้ยง
มันบ่มีงัวมีควายก็ใส่ขี้ไก่ขี้หนูเรานี่ล่ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหนูพร้อมได้ครับเพิ่นมีหนูพร้อม
หนูก็มีไก่ก็มี
<laughs> เฮ็ดหลายอย่าง ปลาเฮาอยู่ในบ่อนี่บ่ท่าน
ครับปลาเย็นนี่ล่ะประมาณ1,000 กว่าตัว
เนี่ยติ
เพิ่งลง
มันเห็นบ่นี่
กาวหัวอาหารหว่านก็ขึ้นอยู่ครับ
บ่ จังหวานเบิ่งเนาะ รวมทั้งหลังบ้านเฮานี่จากหม้องเฮายืนอยู่นี่กลับไปทางรกไก่นั่นประมาณ พอไร่บ่ครับ
จากหลังบ้านมาบ่ครับ
แม่นครับ บ่ถึงดอกเนาะ
บ่ถึงดอกครับบ่ถึงไร่ดอก
บ่ถึงไร่เนาะประมาณงานสองงาน
งานประมาณ 2-3 งานนี่ล่ะ
ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับเพิ่นบริเวณหม้องหลังบ้านเพิ่นสิเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พื้นเมือง ขายเนื้อเนาะท่านเนาะ
ครับ
เลี้ยงไก่พื้นเมืองแล้วก็มาเฮ็ด เป็นพืช นี่แหละครับสวนหย่อมเพิ่นทางหลังบ้านนี่แหละครับสวนหย่อมที่เพิ่นเฮ็ดคลองนี่แหละครับเป็นคลองใส่ไก่น้อยๆนะฮะปลูกต้นไม้ปลูกต้นกล้วย แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงบักหอยนะครับ เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องได้เบิ่งกัน <laughs> เป็นเศรษฐกิจครัวเรือนนะครับเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับลูกบ้านนะครับเป็นพยาบาล
เศรษฐกิจครัวเรือน เออ
นะ
ตักให้ลงบักพริกบักเขือนี่ล่ะช่วง นี่แหละครับ
เฮ็ดกิน
หมด ผล
ปลูกเองกินเองเนาะ
ส่ำสิกินคิดว่าก็สิพอได้กินอยู่ล่ะ
<laughs>
พี่น้องเราก็มาเยี่ยมมายามก็พอได้กินได้
ครับ
ชม
อันนี้เป็นขัวได้อนี่เด้อขัวไต่ไป คว้างน้ำเพิ่นขุดเป็นคลองนะครับ เอาผ้ายางเนาะ
ครับผ้ายางเราปูบ่หมดดอกครับคันปูหมดนี่มันจะเฮ็ดให้น้ำเน่าน้ำเหม็น
ให้มันซึมแหน่
ครับต้องให้มีที่ดินที่หยังออกไปพร้อม
ครับ นี่นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นผ้ายาง เป็นผ้ายางว่างปูรอบบริเวณคลองใส่ไก่มันขุดเองเด้ครับนี่ ขุดเอง เอาบักหอยลงปลาพร้อม เอาปลายังล่ะลงท่าน
ปลารวมอยู่ครับมันมีปลาดุกปลานิลปลาในปลาตะเพียน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นโตเห็น โตปลาแล้ว
ปลาสร้อย
อ๋อ นี่เนาะไข่บักหอยก็มีอะเนาะ
ครับ
นี่มันไข่เองของมันล่ะเนาะบักหอยเนาะ
ไข่เองเนี่ย
นี่ครับบักหอยไข่บักหอยหอยเชอรี่
มันเป็นธรรมชาติของมันโลดล่ะแล้วแต่มันสิใหญ่สิหยังขึ้นไปนำกันนี่ตั่ว
<laughs> เริ่มเห็นตัวปลาบอลมันเงียบๆแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาบานไป
เดี๋ยวผมว่าไปเอาอาหารมาว่าเดี๋ยว
ครับผมครับ
เวลาเขี่ยมันจะขึ้นบ่ปลาอะไร
สิขึ้นบ่เด้อ แล้วก็เอากระเขียยังมาแลงกันบ่ครับปลาก็ได้
ครับช่วงยามมื้อแลงเพราะว่า ตัวเศษมันก็ให้มันได้บักหอยได้กินนำเพราะว่าหอยจะขึ้นกินอาหารยามมื้อแลง
อ๋อ มาแล้วครับมาแล้ว ปลาดุก เป็นพันๆโตนะครับอยู่นี่เนาะ
ครับ
มันจักเดือนแล้วครับนี่หอมตะลงบ่
ปลาเฮาก็ลงนี่ครับเว้าพื้นว่ามันบ่ถึงเดือนดอกปลานี่เว้าพื้นว่าเริ่มจากที่เขาเพาะมาผมเอาลงบ่ทันได้พออาทิตย์นี่ปลาดุกนี่
ครับ เป็นปลาดุกนาหรือปลาดุกหยังครับ
ปลาดุกอุย
ปลาดุกอุยนะ
มันแบบรัสเซียคันรัสเซียนี่บ่ไหวกินหมู่เดะ
โอ้ แม่นบ่ครับ
ปลามารวมนี่บ่ได้ถ้าเวลามันใหญ่มันคือสิกินหมู่เลยมันเป็นปลากินเนื้อเป็นปลาปากใหญ่ปากกว้างปลาดุกรัสเซียนี่
โอ้
ต้องเลี้ยงอยู่แต่มันบ่ดีบักหอยนี่กินได้เดะครับนี่
ครับ
รัสเซียนี่
ปลาดุกรัสเซียนี่กินบักหอยก็ได้
<coughs> ครับ
โอ้ โอ้ นี่นะครับเป็นพันตัวนะแต่ว่ามันเฮ็ดเป็นคลองมานี่นะครับเฮ็ดเป็นคลองมา เอาใบกล้วยให้มันกินเนาะบักหอยเนาะ
ก็เศษใบกล้วยแล้วเราก็ตัดถิ้มลงไปนำก็กินดีอยู่ครับใบกล้วยก็ดี
ครับ นี่แล้วต้นกล้วยทุกนี้เราตัดไปให้ไก่นะครับสับให้ไก่
ครับนั่นล่ะซุมต้นมันออกรวงออกนี่แล้วเวลาต้นมันแก่เราก็ตัดออกไปกับต้นมันแบบว่ามันหลายมันอั่งกันเราก็ตัดออก
ต้นกำลังงาม ครับ ท่านพยาบาลได้โครงการนั่น โคกหนองนาบ่
บ่ได้ครับ
บ่ทันได้ เฮ็ด
มันก็เว้าพื้นว่าโครงการก็ตกมาอยู่แต่ <coughs> ผมว่าที่เจ้าของบ่หลาย
อ๋อบ่ทันพร้อมเนาะ
<laughs> ก็เลยบ่เอา
บ่เอา
ให้หมู่เพิ่นก่อน
ครับ
ว่าสิไปจกใส่นาบัดนี้กับตัวหนึ่งว่ามันนั่นไฟบ่ทันฮอด
เอามา อืมครับ
จั่งว่าเร่งทางอบต.เพิ่นว่าอยากได้ไฟถ้า
อืม
ไฟฟ้าการเกษตรลงไปก็อยากได้อยู่บัดนี้เพราะว่าเราอยากจกสาจกหยังปลูกหยังเลี้ยงหยังก็สิเป็นตาเฮ็ดตาเลี้ยงนะผมว่า
ครับ ครับ
มักแบบนี้ผมน่ะ
การเกษตรไปนำ
มันก็อยู่ไปนำไก่นำกานำต้นไม้ต้นไหลไปก็อุดมสมบูรณ์ ชีวิตชีวาเราก็
ก็มีความสุขนะครับเนาะ
<laughs> มีความสุขอยู่เดะครับเว้าพื้นว่ายามมื้อแลงก็ออกมาเบิ่งมาเลาะเบิ่ง
เออ นี่แหละครับความสุขเราได้เห็น
ต้นไม้ต้นไหลอาศัย ความเอาใจเดะ
ครับ
มันบ่ว่าคันบ่เอาใจใส่มันสิให้มันงามโลดนี่ยากอยู่เดะ
การดูแลเนาะ
คือการดูแลของมันนี่ หายใจรดมื้อละนาทีก็ยังดียังงามนะ สังเกตเบิ่งต้นไม้หรือว่าข้าวนาเรานี่
<laughs> เออ
ทางคนเที่ยวนี่ครับ
เออ
แม่นบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็งามเดะ
งามติครับ ก็งามเนาะ
อยู่ข้างทางคนเที่ยวนี่
ให้เราได้ไป
มันสิกลิ่นอายของคนนี่แหละครับ
ไปสัมผัสมันแหน่เนาะ
ไปสัมผัสเรื่อยๆมันก็ห่าลางเที่ยเราได้จับได้บายมันก็เหลี่ยมได้สอใสขึ้นนะต้นไม้นี่
<laughs> เออ ต้นไม้ มันก็คือคนนี่ล่ะเนาะอยากจับอยากต้องแหน่
แม่นครับ
บ่ปล่อยให้เพิ่นหากินเพียงลำพังผู้เดียว
ความรักความถนอมมันน่ะ
ต้นบักค้อเดะครับนี่
แม่นครับ
บักค้อ
บักค้อบ้านเรานี่ล่ะค้อแลนค้อนี่ล่ะภาษากลางเขาเอิ้นค้อแลนค้อแลนนี่ล่ะ
อืม ค้อแลนติครับ อันนี้เป็นหยังนี่บักสีดาแม่นบ่ครับนี่
บ่ต้นอันนี้เป็นยาดอกครับนี่ต้นจางจืด
จางจืดติครับ
แม่น
ผมแต่เคยเห็นต้นจางจืด ยาอิหยังยาแก้ถอนพิษถอนหยังนี่บ่
แก้ถอนพิษครับหมวดเบี้ยเห็ดเบี้ยของมึนเมานี่ล่ะ
จางจืดติครับ
แม่น หรือรางจืดนี่ล่ะรางจืด
เนี่ยติ พี่น้องเบิ่งเป็นใบจั่งซี้เนาะ <laughs> หายากไหมตัวนี้ เอาอวยมาทางป่าเรา
ต้นตะไคร้ก็เป็นตะไคร้หอมเด้อครับนี่
โอ้ตะไคร้หอมครับไล่แมลงเนาะ
แม่น ถ้าผู้ใดอยากได้สนใจอยากได้ก็มาเอา
งาม งามครับตะไคร้หอมเพิ่น
เกี่ยวออกไปหลายกอแล้ว
กอบักใหญ่เลย
จังว่าเขาก็ลงต้นอินทผลัมนี่ลองเบิ่ง
อินทผลัม
ได้5-6ต้น
แพงบ่ครับอินทผลัมซุมื้อนี้
ถ้ามันเป็นออกจากหนอมันคักๆเนี่ยเขาจะขายต้นละ300หมดเดะ
เนี่ยติ
แม่นอันนี้ซื้อมานี่มันต้นละ100
อินทผลัม คันเป็นหมากแล้วก็โอ้ตอนซ่อนเนาะ ราคามันแหม
แม่นแต่ว่าไผก็ว่าบ่ย้านบ่เป็นหมากเป็นหมากที่แรกก็ได้ผมเอามาปลูกอยู่นี่ก็บ่ได้เอาใจใส่มันที่แรกก็ตาย
<laughs> ครับ
ย้านมันบ่เป็นหมากย้านมันคือต้นปาล์มนั่นนะ
อ๋อ
ไผก็ว่าโอ้ยภาคเรามันบ่เป็นดอกเพิ่นว่า
เป็นผมเห็นหลายคนอยู่บ้านเรา
มันภาคที่บ่เป็นคือภาคบ่ปฏิบัติ
อืม <laughs> บ่ดูแลมัน
<laughs> คันเราปฏิบัติเอาใจใส่มันจั่งใดก็พอฟัง
บ่ดูแลมัน
ครับ คือจั่งทุเรียนนี่แหละเห็นบ่อีสานเรานี่ก็เริ่มจะออกหลายบ้านแล้วเดะ
ครับผม
คือเอาใจใส่มันเอาใจใส่อีหลีนั่นนะบ่ว่าเราสิปลูกถิ้มปลูกทุ่มไปซื่อๆมันบ่คือเป็นพืชอันบ้านเราคันพืชบ้านเรานี่คือต้นไม้ต้นม่วงต้นขามนี่
ฮะ ครับ
ถือว่ามันเป็นพืชของบ้านเราภาคเราอะนะ
ครับ
มันปลูกจั่งใดก็ได้กิน
อ๋อ
คันแบบซุมทุเรียนซุมเงาะนี่เราต้องเอาใจใส่มันเด้บัด
ดูแลอีหลีเนาะครับเนาะ
ครับดูแลมัน
พาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับเลาะไปนำสวนเพิ่นนี่ล่ะ สวน หย่อมๆเพิ่น หว่านปลา
สวนหย่อมสวนหย่อม
<laughs> สวนหย่อมสวนหย่อมหลังบ้านนะครับความสุขของเพิ่น แต่ว่าช่วงนี้บ่แม่นช่วงให้อาหารนะครับแต่ว่าให้กรณีพิเศษ <laughs>
มันก็เพิ่งกินไปช่วงสายๆแหน่มันก็อิ่มมันบ่ขึ้นคัก
ครับ ปลาดุกก็บ่ทันได้นั่นปานใดครับจั่งมาลง
บัดนี้ช่วงค่ำๆพู้นล่ะ
ครับ ก็มันกินจั่งซี้ล่ะเนาะเราได้ถ่ายน้ำบ่ครับนี่
บ่ได้ถ่ายครับ
อ๋อ มีแต่ปล่อยน้ำลงใส่
ครับเวลานี้เราก็เอาตักน้ำซุมรดต้นไม้ มันก็ค่อยบกค่อยหยังก็ถือว่าบัดนี้ก็เปิดน้ำตัวประปาเข้ามาใส่
อืม เปิดน้ำตัวใหม่มาใส่โลดติ
ครับ ท้องมันเต็มอยู่มันบ่ทันได้ขึ้น
มันอิ่มเนาะ
เพราะว่าหว่านช่วงแลงๆ
ครับ
ถ้าเราหว่านหลายเกินไป คือปลามันน้อยอยู่นี่มันเฮ็ดให้หัวอาหารกินบ่หมดมันจะเน่า
น้ำสิเน่า
แม่นก็เลยเอาหอยมาปล่อยนำให้หอยได้กินช่วยกัน
อืม อืม
เรากะบ่ถูกว่ามันจะกินน้อยกินหลายปานใดพู้นว่ามันฮวกมันขึ้นมามันกินมันท้องมันอิ่มแล้ว
อิ่มนะครับเพิ่นบ่กินแล้ว เพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นอิ่มแล้วมื้อเช้านี้
แต่ช่วงยามมื้อเช้ามันจะขึ้นหลาย
กำลังขึ้นหลายอยู่ครับ
ครับมันก็ปลาบ่หลายคือว่าล่ะปลาพันเดียว
ครับ
ก็ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นได้เพิ่งจะลองนี่ล่ะ
อืม
ว่ามันจะได้ผลบ่มันน้ำก็
เลิกบ่ครับเราเฮ็ดนี่
น้ำแต่ความลึกประมาณ80เซนครับนี่
โอ้เลิกเติบอยู่เดะเนาะ เลิกเติบอยู่นะ 80 เซน
80เซนอยู่
มันก็ไปตามคลองนี่ล่ะหากิน
มันให้มันได้ ขับเคลื่อนได้ตั้งแต่เราเลี้ยงแต่บ่อน้อยๆมันยังใหญ่ซั้นดอก มาเลี้ยงแต่ส่ำนี้มันสิบ่ใหญ่บ่จั่งว่าอยากลองเบิ่ง
<chuckles> เออ
ถ้ามันได้ผลเดี๋ยวปีหน้าก็สิ
จัดอีกเนาะครับเนาะ
เอา ปลาหมอปลาเข็งเรามาลง
อืม
ให้ผสมกันไปเพราะว่ามันเป็นปลาได้กินหลายอย่างหลายแนวก็ไคอยู่
ซ่อนต้นกล้วยครับกำลังออกหน่อ กล้วยน้ำว้าเรานี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้บักพร้าวขึ้นบักพร้าวตัวแม่อยู่ดอก
พร้าวนี่มีบ่ตัวผู้อยู่บ่คือพร้าวนี่
มีบักพร้าวผู้พร้าวแม่เด้อว่าซั่น
ฮะ
มีบักพร้าวผู้บักพร้าวแม่ว่าซั่นครับ
พร้าวผู้เป็นหมากบ่บัด
พร้าวผู้ก็เป็นหมากอยู่ครับแต่หั้นบ่ดก
อ๋อจังว่าเด้อบัด
ตามที่ทาง อบต.เราไปอบรมมา บักพร้าวแม่นี่มันสิเป็นแฉกจั่งซี้แหละครับนี่
เออ
ใบสิเป็นแฉกนี่ครับบักพร้าวแม่ครับ สังเกตวิทยากรเลาเว้าให้ฟังว่า สังเกตเบิ่งบักพร้าวแม่นี่ใบแรกมันนะครับใบแรกสิเป็นแฉกจั่งซี้ ใบดอกไม้เป็นแฉกจั่งซี้แต่ถ้าเป็นบักพร้าวผู้ใส่ใบสิบ่มีแฉก
อืม
สิขึ้นมาเดียว สิขึ้นมาเดียวขูดรูดขึ้นมาโลด
อืม
ถามว่ามีหมากบ่เป็นหมากบ่เป็นอยู่ครับบักพร้าวผู้ก็ได้แต่ก็บ่ดก
สิบ่ดกปานตัวแม่ติ
ครับ แม่นครับอันนี้คือวิธีการเลือกต้นบักพร้าวเอามาปลูก
โอ้ยมันบ่ได้สังเกตจั่งซั้นจั่งซี้แหล้วบ่เพิ่นว่า
<laughs> ผมก็ฮ้อมแต่รู้ ผมก็ฮ้อมแต่รู้จากวิทยากรเพิ่นเว้านั่นล่ะครับอยู่ในคลิปผมปล่อยลงคลิปนั่นล่ะเกี่ยวกับ ทีมงานของอบต.เราไปอบรมไปศึกษาดูงานนะครับอ
เอ อ นี่มันสิเป็นจั่งซั้นบ่ซั้นน่ะ
ยู่ศูนย์ ครับ
ต้นมันข้างบ้านนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นห้องแหวนี่
ครับ
บักพร้าวไฟพร้าวบ้านเราล่ะแต่ว่ามันเป็นบักพร้าวสีแดงๆดกคักได้แท่งหนึ่งว่ามันสิห้วยเกือบร้อยพุ่นนี่
อืม <chuckles> ครับดกหลาย
อู้จั่งนั้นมันคือโพดแท้บัดว่า บัดของผมปลูกอยู่เทื่อละ6หน่วย7หน่วย นั่นมันสิเป็นตัวผู้ตัวแม่อยู่บ่หรือจั่งใดบ่ได้ เพราะว่าเห็นบักพร้าวนี่มันขึ้นมาแต่ละต้นนี่มันเป็นหมากโลดนะก็สิว่านี่บ่ได้
<laughs> เออ บ่ได้เราก็บ่ได้เราก็บ่มีความรู้ด้านนี้
รู้จักว่า ตัวผู้ตัวแม่ เออ คือต้นไม้แต่ละอย่างนี่เห็นถ้าว่าเป็นต้นผู้มันจะบ่ค่อยเป็นหมากนะ
ครับ
แต่ว่าเห็นบักพร้าวนี่ปลูกต้นใดก็คือจั่งเป็นหมากทุกต้นนั่นดอกเห็นเขาเจ้าปลูก
แต่ว่าผมปลูกบ่เป็นหมากจักเทื่อ
เออ
ปลูกบักพร้าวจนว่าได้กินยอด
โอ้ย
<laughs> ปลูกพร้าวบ่ได้กินหมากครับแต่ได้กินยอดมัน
เรียกถึงตัวผู้บ่
<laughs>
มันจะเป็นตัวผู้ นี่ละกล้วยมันจะว่ามันขึ้นถ้ามันอุดมสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ทั้งเงินหมวดเงินโครงการทฤษฎีใหม่เนาะเพิ่นก็ว่า
ครับ
ให้มันมีจิตคลองน้ำเนี่ยมันสิสมบูรณ์มันจะแตกหน่อดี
นี่แหละครับผมว่านี่กล้วย
นี่แหละคือ มันซุ่มแล้วมันจะแตกหน่อ
นี่แหละครับ
ผมตัดออกหลายต้นเด้ตัดให้แบบนี้ไก่ไม่กินก็คือสิตายลงไป
อืม
จังว่าบ่อยากให้ไก่เข้ามา ถ้าไก่มากินเวลาเราตัดต้นมันจะกินหน่อมันคั่งขึ้นบ่ได้บัด
อืม อ้อยอิหยังครับด้านหลัง
อ้อยนี่เป็น <coughs> อ้อยคั้นน้ำนะครับ
อ้อยคั้นน้ำบ่ติ
พันธุ์อิหยังเขาเจ้าดอกเพิ่นได้มาตั้งแต่ราชบุรีเขาเลยขอเพิ่นมาปลูก
ใหญ่ กอใหญ่เด้อเนาะ